ข้อ 23 ข้อใดใช้คำบุพบทได้ถูกต้อง ข้อ 1 คุณย่าถวายสิ่งของแก่พระสงฆ์ ข้อ 2 และขอโทษทีค่ะ และคุณตาบริจาคสิ่งของคนยากจน ข้อ 2 เขากำลังโฆษณาเพื่อหาเสียง จึงเก็บขวดน้ำนี้ไว้เพื่อดื่ม ข้อ 3 เราควรตื่นนอนแต่เช้าทุกวัน เพราะคุณพ่อไปทำงานตั้งแต่เช้า ข้อ 4 บ้านคุณย่าตั้งอยู่ริมคลอง และฉันพบท่านริมร้านอาหาร ข้อนี้ เขาถามว่าข้อไหนใช้ถูกต้องถูกปะ เราก็เริ่มดูเลยว่าเฮ้ยข้อไหนที่มันใช้ถูกต้อง น้องบางคนจะบอกเฮ้ยทำไมมันใช้แปลกๆทั้งและทั้งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดมันไม่ใช่สัตว์มันไม่ใช่บุพบทไม่ใช่หรอ มันคือสันธาน แต่ว่าถ้าน้องสังเกตดีๆโจทย์ถามเลยนะ โจทย์ถามถึงการใช้บุพบทถูกปะ แต่สิ่งที่น้องควรรู้ในการทำโจทย์ข้อนี้เดี๋ยวพี่แนะนำนิดนึงคำสองคำที่น้องควรรู้จักก็คือคำบุพบทกับคำสันธาน พี่ถามว่าสองอันนี้ต่างกันยังไงฟู่ vs กัน คำบุพบทจะใช้เชื่อมคำกับคำถูกไหม หรือกลุ่มคำก็ได้ หรือประโยคกับกลุ่มคำก็ได้ แต่สันธานจะใช้ในกรณีเดียวก็คือจะใช้เมื่อเป็นประโยคเชื่อมกับประโยคเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่น้องทุกคนจะต้องจำได้เลยนะ ถ้าเป็นประโยคกับประโยคใช้บุพบทได้ไหม ไม่ได้จะต้องเป็นสันธานเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ข้อนี้เขานิยามมาว่าเป็นคำบุพบท เราก็ต้องหาคำที่มันมีคำเชื่อมระหว่างคำกับคำกลุ่มคำกับกลุ่มคำหรือประโยคกับคำหรือประโยคกับกลุ่มคำก็ได้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ประโยคกับประโยคถือเป็นบุพบทหมดเลยอ่ะทีนี้เราก็เริ่มดูที่ช้อยข้อ1ก่อน คุณย่าถวายสิ่งของ แก่พระสงฆ์ค่ะส่วนคำว่าและตัวเนี้ยมันเป็นสันธานถูกไหมเราก็ไม่สนใจเพราะฉะนั้นคำที่เป็นบุพบทที่เราสนใจก็คือคำว่าแก่ พี่ถามว่าการที่เราจะถวายของ แก่พระภิกษุสงฆ์เนี่ย เราใช้คำว่าแก่ถูกป่ะเราไม่ใช้คำว่าแก่ถูกไหมเราใช้คำว่าอะไรนะ เราใช้คำว่าแด่ เพราะว่าแก่เนี่ยจะส่วนใหญ่จะใช้กับคนที่เขาด้อยกว่าเราอย่างเช่น คุณย่าให้ขนมแก่หลาน อันนี้ใช้แก่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดเราจะถวายของให้พระภิกษุสงฆ์หรือให้คนที่เป็นหัวหน้าหรือคนที่เป็นใหญ่มากๆเนี่ย เราจะใช้คำว่าแด่นั่นเองนะ ซึ่งเป็นคำที่สุภาพกว่าฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด มาดูข้อ 2 เขากำลังบอกว่าข้อ 2 บอกว่าเขากำลังโฆษณาเพื่อหาเสียง จึงเก็บขวดน้ำนี้ไว้เพื่อดื่ม พี่ถามว่าเพื่อหาเสียงก็ยังโอเคถูกไหมโอเคเพื่อหาเสียงแต่ข้อนี้ดันมีบุพบทอีกคำหนึ่งคือคำว่าเพื่อดื่ม พี่ถามว่ามีใครพูดไหมว่าปัจจุบันนี้เฮ้ยซื้อน้ำมาทำไมอ่ะอ๋อซื้อน้ำมาเพื่อดื่มเขาไม่ใช้คำว่าเพื่อถูกไหมเพราะว่าคำเวลาเราซื้อน้ำเนี่ยเราใช้คำว่าสำหรับ คำว่าสำหรับหมายความว่าสิ่งนั้นอ่ะเหมาะแก่การทำอะไรอย่างเช่นเราซื้อรองเท้ามาเนี่ยรองเท้าเนี่ยเหมาะสำหรับวิ่งเขาไม่ได้บอกว่าเราซื้อรองเท้ามาเพื่อวิ่งถูกปะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าสำหรับ ส่วนข้อ3บอกว่าอะไรเราควรตื่นนอนแต่เช้าทุกวันเพราะคุณพ่อไปทำงานตั้งแต่เช้า สังเกตตรงนี้ เราควรตื่นนอนแต่ คำนี้เป็นคำบุพบทถูกไหมเพราะเชื่อมคำว่าเช้าใช้ถูกหรือผิดถูกถูกไหมเพราะคำนี้เราใช้ทุกวันเลยเราตื่นนอนแต่เช้ามีใครใช้ตื่นนอนแด่เช้าตื่นนอนเพื่อเช้าตื่นนอนสำหรับเช้าไม่มีถูกปะฉันข้อนี้แหละถูกต้องที่สุดแล้วแอบกาไว้ก่อนนิดนึงมาดูซิข้อ4ผิดตรงไหนข้อ4บอกว่าบ้านคุณย่าตั้งอยู่ริมคลองและฉันพบท่านที่ ร้านอาหารที่ริมร้านอาหารมันมีคำว่าอยู่ริมคลองและอันนี้คือสันธานเราไม่สนใจ ฉันพบท่านริมร้านอาหารมีใครเคยพูดไหมว่าเฮ้ยแกฉันเห็นแกริมร้านอาหารด้วยไม่มีถูกปะประหลาดเขาจะใช้คำว่าอะไรนะอยู่ข้างๆถูกไหมอยู่ข้างร้านอาหารส่วนริมเนี่ยเขาใช้กับอย่างเช่นเนี่ยฉันมีบ้านอยู่ริมคลองถูกปะเพราะว่ามันก็ต้องดูแต่ละบุพบทแล้วก็ดูแต่ละเขาเรียกว่าอะไรดีสิ่งที่อยู่รอบข้างไปถ้าเขาพูดถึงว่าเฮ้ยเนี่ยพบคนมันก็ควรจะพบว่าพบอยู่ข้างทางถูกปะไม่ควรจะพูดว่าพบอยู่ริมทางฉะนั้นข้อเนี้ย1-4ข้อที่ใช้บุพบทได้ถูกต้อง มีเพียงข้อ3อย่างเดียวเพราะคำว่าถูกต้องมีคำว่าตื่นแต่เช้าสำหรับข้อนี้เตือนอีกนิดนึงนะเขาถามบุพบทน้องอย่าไปดูสันธานนะเพราะถ้าน้องดูสันธานปุ๊บน้องผิดหมดเลยถูกปะบุพบทต้องดูคำที่เชื่อมคำกับคำกลุ่มคำกับคำหรือว่ากลุ่มคำกับประโยคนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ3นะคะ